สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
นี่ผักหวานมาเก็บผักหวานได้มือนี่ หาอีหลอกพร้อม
เด้อมาเก็บผักหวานนำกันเด้อ
หา ดอกกระเจียวเอาเบิดแล้วครับพ่อ
อืมพ่อแล้วผักหวานนี่
แต่ว่ามือนี่พ่อผักหวานละเอาอยู่ผักหวานก่อน
หาดอกกระเจียวหาลำอีลอก ยอดมันฟ้อมงามเนาะตา
แมน จบแท้
ใส่ขัวไข่ก็แซ่บเด้อพี่น้องเลย
คักอยู่แล้วผักหวานนี่
อืม ก็เก็บหุ่นมันมานำเนาะ ก็ได้แน่แล้วเด้อพี่
พ่อใส่เอาหันแล้ว
อืม มองละยอดสองยอดมาจังมาพอต้นมันนี่ ไข่ยืนมันบ่ได้ขึ้นเนาะ
แมน นั่งเก็บรถ
มันหนึ่งใส่ก้อนหิน <laughs>
ต้นมะเมาะแนวนี่หายากอยู่เด้
มันงามอยู่แล้ว
จังว่ามันหายากเห็นมะเมาะแนวนี่ ว่าฝนที่ตกนี่คือแดดออกแล้ววะ
ท่านหอดมือมัน มันฝนตกแล้วมันบ่อึดดอกแนวอยู่แนวกินบ้านเฮา
แม่นแหละ
อืม ถ้าฝนบ่ตกมันก็ยัง เขียวงามอยู่
พอได้กินอยู่
อืม หาว่าแต่เฮาดูมาหา
หอดฤดูมันล่ะ ยอดก็อ้วนอยู่
อ้วนดีอยู่เด้ล่ะยอดมันก็ได้
หาลงต้นยอดจ้อยๆ
เหมาะคักเนาะหม้องนี้
แม่นเหมาะเอาอยู่ขนาดนี้
<laughs> ต้นเดียวก็ได้หัวแกงหัวไงเลยเด้พี่น้องเอ้ย
อืม ได้ครึ่งถุงเลยเดะนั่น
อืม
แต่ว่าเก็บหุ่นมันหุ่นมันก็พวมโป่ง
เก็บหุ่นมาเรื่อยๆหุ่น
หุ่นมันก็โป่งหลายครับ
งามงามแม่ผักหวานแม่
หวานพอดีงาม
อืมมันถือฝนพัน
ไป
ยอดมันงอลงคลองนี่แข็งเด้
อืม จั่งใดก็มื้อนี้ก็เป็นกำลังใจให้อีกแหน่เด้อครับ
อืม
ว่าสิมาเบิ่งลำอีหลอกนำล่ะครับ บัดเทื่อมันพ้น
อืม
ลำอีหลอกดอกกระเจียวเทื่อมันพ้นขึ้นหลายกว่าเก่า
เอาให้เพิ่นส้มก่อนเด้อ เบิ่งแน่นั่น
เอ้อมาถูกมื้อมัน
เก็บต้น
เด้ มาถูกมื้อมันหมานอยู่
แกงใส่ลำอีหลอกจักหน่อยเนาะ
นั่นแหละให้มันได้ซะก่อนนั่นแหละ
แซ่บ
<laughs> ไป
<laughs> ไปหาน้ำกันไปเด้อบัดนี้เด้อ
ให้กำลังใจ
เป็นกำลังใจให้แน่เด้อ ไป นับก้อนหินไปนำกัน งามแท้เนาะ อ่อนพร้อมนี่
ลำอีหลอกกับหัวตาเกิดครับ
หัวก็เกิดได้ละมีหรอก
เห็นลำเดียวบ่อยู่นี่มีลำเดียวครับ
ไปไปน้ำผักหวานเนาะ
อืม ที่นี่อีกลำหนึ่งครับ
นี่ดิโอ้ยงามแท้วะ
ลำที่สองแล้วอีแม่ก็ได้อยู่ลำหนึ่งบางยาอยู่ฮะ
บ่ได้แล้ว
ได้แล้ว
โอ้ โอ้งามดิ
ซ้ำนี่แหละอยู่หันกะ
นี่ปรุงแล้ว
ปลานี่มันหัวปีได้พอ
งามอ่อนเอเล่เลย
อืม
พอดีต้ม
เอาถุงใส่ คุณเห็นอยู่ดอกหนึ่งหันพอ
โอ้
ปลานี่มันตั้งหัวปีตัว
แมนอยู่ บ่อนได้เคยเกิดหัวปีมันก็เกิดหัวปีคือเก่ามันแล้ว
อืม รอบก่อนนี่ก็ได้อยู่นี่แหละก็อีแม่นะ
บ่
หังบ่หลายปานใดครับ
ห่วย กระเจียวหยังแดงบ่นี่
อืมบ่ขาวอยู่มันหัง
ขาวโอ้มันพวบขึ้น
เออ
บ่ทันได้บาน
ท่านได้บานนี่ดิ
แมนโอ้
นะ
โอ้ บ่ทันได้บานกำลังนุ่มๆอยู่
นี่ครับปลานี่ละ
เออ เอาดอกกระเจียวพ่วงขึ้นเลย อันนี้มันยังกดกัดมันแล้วนี่
ยังกัด
อันเอาแต่อันนี้ อันนี้บ่ทันมีตะตองอยู่อันนั้นปลานั่นละ
บ่ได้ฮอดใบตองกรุงบ่พ่อ
เออได้ ตองกุ้งก็ได้ห่อผักหวาน <laughs> เออพุ่นอันหนึ่งพวกมีอยู่พุ่นเด้เด้
ใส่ แม่นกำลังพูรูคือกันบ่โอ้แม่นแม่น
แมน นั่นเด้ พวกขึ้น ดอกกระเจียวกำลังโป่งแล้วนี่
ตาดีหาซอยกันนะครับ
แมนแมนแมนดอกกระเจียวนั่นเด็ต่อไปอีกก็มีนั่นน่ะ
อันเดียวอันหนึ่ง
นั่น เอาอันนี้ก่อน ดอกกระเจียวกำลังเริ่มขึ้นแล้วนี่ อันนั้นเท่าแล้วบ่นะ
เอาแล้ว
บ่โอ้ยเท่าแล้วบ่เอา
ตลอบก่อนนี่ซะ
โอ
อืม้
นั่นผมผลปลออยู่น่ะ
เปลี่ยนใส่
ข้างก้อนหินหน่อยหน่อย
โอ้แม่นอีหลีครับ เอาได้บ่นี่
จังหวะ
ส่งได้บ่ครับ งานโอ้ได้งาม
นี่ได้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 
ได้งามอยู่
เท่าแล้วต้นนั้นก็ได้ เออนั่นเด้เด้อีกแล้วนะ นี่อันนึงไอ้เด้พี่
โอ้โห
เออเริ่มหลายแล้วเริ่มหลายแล้ว
เออหลายแล้ว มารอบก่อนยังบ่ทันเท่าใดเลย
เออ
มารอบนี้พอดีงามพอดี
แมนนี่งามเลยนะ เออ
ดูกัน
นี่พอดีงามมันนี่
อืม
น่า เออ มันเงาจิกหันเด เบิ่งกันนะ
มันแก่แล้วบ่
จังหวะ
เอาอีแม่ไปใส่คือเห็นอยู่นี่อยู่บางอย่าง
บางยาหันอยู่หันนะเชิงหันนะ
อยู่เทิงหั่นบ่
นั่นบ่แม่นบ่อันนั่นก็ได้
ใช่
นั่น สองอันพ่นอยู่น่ะ
แม่นตัวน่ะ
เออ
โอ้ โอ้อยู่ใกล้ๆเลยตัวนี้
เออ
นี่เด็กครับ บ่เห็นได้อันนี้ตอนแรก งามตัวนี้ เป็นตัวพอดีงาม พอดีปูลูขึ้นมา
แม่นพอดีปูดู ได้สามอยู่นี่
นี่สาม ไปจุ่มเดียว
โอ้งามแท้
นี่
พอดีงามผักหวาน อืม
มาหลอบก้อนหัวกระแตกเลย ยอดซ้ำนี่แหละพอดี
ก็หลายมือเลยได้แต่เฮามานี่
มาเมื่อใดวันพุธก่อนเนาะ
กระโปรงยาวละ
สิฮอดขวบอาทิตย์หนึงแหละ
แม่น ผักหวานมันหนาฮ้อนโป่งเร็วอยู่แล้ว
กกหนึ่ง กกหนึ่งอยู่เจียนะเดี๋ยวจะไปเบิ่งครับ เทือนโป่ง
โป่ง ทั้งโป่งมันโป่งหอดยามฤดูมันโป่งละ สิหน่อยสิหลายหั่นบ่จักตอนวัดตะโป่งนี่โป่งแท้แน่นอน
เอา <laughs> ลมแห้ง
ผักหวานพอดีอ่อนๆ
เพิ่นคือว่าพายุเข้ามื้อนี้บ่มื้อนี้วันที่เท่าใดยี่สิบเอ้ย
หวยวันที่สิบเก้า
สิบเก้าบ่
แมน
ฝนจะพ้นห้องอยู่
หวยพ่ออีกแล้วต้นหนึ่งเลยได้นี่
บู๊ย
เบิ่งแน่ คักแท้ พ่อเรื่อยๆอยู่
เออมันคือว่าคักแท้คักแท้พี่ครับของมองคักแท้โอ้โหย
ว่าโอ้คักอีหลีล่ะเทิงๆ
นี่แม่นี่แม่ เอ้ย นะ ยอดมันแม่
ห่วยมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเก็บด้วยกันเด้อคักเถอะเด้อ
หมานหมานหมาน ต้นนี่เที่ยวมาอยู่เบิดปีครับ หัวตะได้มื้อนี้ล่ะ หัวตะเห็นมันโป่งมื้อนี้ล่ะ
เออยอดผักหวานนี่คือสิยอดใหญ่ยอดงามเถอะวะ
นี่มองนี่ นี่มองนี่มันยอดงามดี
คัก เอาก่อนนะ <laughs>
หูดปับหูดปับออกพอดีงาม
นี่ล่ะพอดี
เออ เออพอดีสุดๆแล้วนี่ ปานแต่งไว้
<laughs> นี่ก็คัก เบ้ย สอนเด้
ปานเพิ่นปลูกไว้แล้วก็ปล่อยมันยาวซ้ำนี่จังเก็บแหม ละ
ยอดได้ก็เม็ดยอดบักใหญ่เอาโลด
นี่มองนี้ครับ เอ้ย นาน ห้าวเอาห้าวเอา
<laughs> โยมันเป็นตาหาว <laughs>
แต่ว่าเสียอย่างเดียวมันมันพอกระเทือนเนาะพ่อ
แมนพูดอะ
เออ
คักแท้ สิสูงกับบ่แมนต่ำกับบ่แมนพอยื้อแยงๆ
พอได้ยื้อเอา บ่คือต้นแรกอันตอนเปิดคลิปเนาะ
<laughs> แมน
อันนั้นเพิ่น นอนเทิงก้อนหิน
<laughs> ต่ำๆมัน
อู้อยู่ปลายก็มีครับ
เออมีเนี่ย
ขนาดต่อก้อนหินเลยเด้นี่ นี่นะได้ต่อก้อนหินขึ้นเด้อนะ สองชั้น มาเก็บแล้วมาพี่เพิ่นเบิ่งบัดนี้
เดี๋ยว
คือสิอวยเมื่อล่ะ
เออไว้เมื่อตัว
ทางพี่ครับอวยอวยเมื่อเส้นพี่แล้วก็ อย่าพ้นผลเมื่อก่อนแล้ว จังไปถาเบิ่งสรุปผลงานพุ่นละน้ำสร้างพุ่นละ สิแม่นเราพอแล้วบ่ <laughs> สุเทื่อคือบ่พอเป็นจักเทื่อ
เอ้ยคักเลย
ยอดเหลืองงามครับ
งามแท้
ไปจังไปเทใส่ใบตองกรุงออกเพราะว่าอัน อีแม่สิเลือกเขียวหนึ่งยนบ่นี่
แมน
เลือกออกนะ
ขัดอีกเที่ยวนึง ไป
อวยขึ้นเมื่อครับ
ไปอวยไปเรื่อยๆอยากได้งามอันนี้ก็อ่อนเอเล่ต้มกินได้หวานจ้อยๆแมนหวาน
งามสีละ <laughs> เออนะ กินเบิดลำมันตัวนะ โอ้ยยอดผักหวาน
คนไหนยอดผักหวานกันเลยอ่อนเอเล่คนน่ะ
นี่ เอาอีแม่ถ่ายเครื่องมันบ่
ขายเท่ง
งั้นพ่อผักหวานเรา
จักสิมันพ่อผักหวานคนใด คนอันนี้กันคน
อืมนี่จังซี่ละ
เออเทิงผักหวานเทิงอีหลอก คัก ไปหาอีกโอ้ยอย่างพ่อจังซี่ได้เบิด สุดดอกนี่เด้งามแท้วะเอ้ย
นี่ จังซี่แหละมันจังอันนี้อืม
ดอกกระเจียวนี่ งามแท้วะ
แต่ว่าลางอันมีแต่อันมีแต่ห้อยแมงกัด
แม่น ตะกะแตน
อืมถ้ากระแตนเห็นโตมันอยู่ครับ
แตนครับ
ห้อยแมงตะกแตนกัด
แม่น บ่มีอีกเห็นหมดล่ะ
ห่างๆเนาะ
ห่างโพด
บ่คือยามมันเกิดเลาะอันน้ำสาง ยามนั้นโอ้เก็บบ่ไปบ่มาทางใด
แม่น
พ่อล่ะบ่ผักหวานคือได้มานั่งท่า
หลายเนี่ยไป
ฮึ
ตั้งขาหมูแล้วเนาะมาก่อนหมูไง
พ่อผักหวานแล้วบ่
พอแล้ว
โอ้เต็มถุงเลย
แล้ว
<laughs> ซัพพอเพิ่นพ่อล่ะแม่เนาะ สุเทื่อบ่มาถาหมู่ จะไปสรุปผลงานนำอยู่น้ำสางแล้วซั่น
แม่น ไป
เปิดเมื่อครับ
หมูแล้วเนาะคันไม่ยางกับหอดกลางมาได้ป่าน
<laughs> ซัมพ่อเห็นมิดๆซั่นดอก ได้หน่อยนึงแม่ดอกกระเจียว ซ้ำมื้อนั้นล่ะ
อืมนี่ก็ซ้ำนั่นแหละ
อืม <laughs> ได้ฮอดบักมี่มาบ่นั่น
ได้ได้ได้แบบนี้
โอ้
เนื้อบม
ใส่นี่นี่เดี๋ยวเอาถุงในอีพ่อนี่แม่ไปยกใส่กัน ถุงมีดอกกระเจียวนะ
ดอกกระเจียว
อืม มันได้หน่อยก็มื้อนั้นบ่มันได้ซ้ำมื้อนั้นก็บ่จัก
อิหยัง
ดอกกระเจียว ไปเก็บผักกัน กูดมา
กูดโป่ง ไก่น้ำ
สรุปผลงาน
เจ้ายังบ่เทออกใจหาเรื่องมันจะไงกว่ากัน
<laughs> เออ
เออ
นี่เทถุงดอกกระเจียวนี่
เทเออเทตรงนี้เออนั่นล่ะจังเหลือมันจะง่ายตัวหามันจะเริ่มล่ะ
อืมมันอยู่ข้างล่างพุ่น
นั่นแล้ว
โอ้ผักหวานก็งามอยู่เด้อพุ่น
น้ำอีหลอก
อืมแล้วมีดอกกระซ้องลำครับ
<laughs> ความเริ่มความเริ่ม อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าแต่ว่าสิพ่นหลาย
อาทิตย์หน้าพ้นหลายอยู่ดอก
เพราะว่าเห็นเห็นเห็นกำลังพ่นก็มีอยู่กำลังเห็นหัวแต่ยอดเห็นยอดมัน
แมน อาทิตย์หน้าได้การอยู่ดอก
ดอกกระเจียวก็สิหลายเนาะ
จักแล้วอันนี้ <laughs> เทื่อก่อนมากกับว่า
บ่จักอันนี้
เนี่ยมันโป่งมันเหี่ยวไปน้ำเด้ดอกอันนี้
มามื้อนี้สิหลาย อืมมันเหี่ยวไปนำไปเลย
นั่นละมันส่งเหี่ยวไปนำ
อืมมันพอมีไฟหดน้ำเนาะ
หลายเติบอยู่ผักหวานนี่แหละสะอ่อนผักหวานมื้อนี้
ยอดผักหวานมาโพดแต่
ขนาดขนาดบ่บ่ค่อยได้ถ่ายเบิ่งเด้อครับเพราะว่า
คักอยู่เด้
ผักหวานหุ่นเนาะมันอันนี้
แม่น
ได้หลายเติบอยู่ครับมานี่อยู่มื้อนี้จังได๋ก็ฝากพี่น้อง ไปเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ว่าซั่นกะจังพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะซั่น
อืม
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
เอออาทิตย์หน้า
ยายพ่นเด้อวันนี้
<laughs>
ฝากกดไลค์กดแชร์คนหนุ่มสองคนนี่แน่เด้อ ว่าเว้าก็ว่าได้หัวเนาะพี่น้องว่าตกขัวก็ว่าได้อาบน้ำอืม
อืม
<laughs>
พอกันคลิปหน้าครับ
แหน่พุ่นนะอืม
อาทิตย์หน้ามาหาแล้วมีหลอกป่ะนี่
เปิดยอดผักหวาน
พูดนะอืมอืม
อืม
อัน ต้นว่างสิขึ้นมาเก็บก็อยู่พอแห้งคักอืม
นี่ละมาซุ่มนี่ละนี่ซุ่มนี่ละนี่
อืม
บ่ ต้นยุกกอันหั่งมียั่งอยู่บ่
จักแล้ว
บ่ได้พุ่งไปเบิ่งบ่
บ่ได้ไปฮอด
บ่ได้ลงไปฮอดโพน
นะพูดนะ
อืม
สวรรค์ผักหวานผักหวานปลานี่ล่ะ
ได้เป็นสองโลพุ่นเด้มื้อนี้
อืม ธรรมชาติของแท้
อืม ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้
อืม
อสุผู้สุคนเด้อ สวัสดีจ้า <laughs> อืมหวาน